สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้พัดของเราป่วยซะแล้วแหละครับ นั่นไงครับ กำลังให้คุณหมอตรวจพอดีเลย เราไปดูกันนะครับว่าพัดป่วยเป็นอะไร วันนี้เป็นอะไรมาครับ เดี๋ยวหมอขอตรวจหน่อยนะครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะหมอ
เมื่อพัดหายดีแล้ว และพรุ่งนี้จะไปโรงเรียน จึงเขียนจดหมายลาป่วยส่งให้คุณครูในวันพรุ่งนี้ เราไปดูกันนะครับ ว่าพัดเขียนว่าอะไรบ้าง ห้าทับหกสี่ ถนนสุขุมวิท อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี สองศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เรียน คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับหนึ่ง ที่เคารพ เนื่องด้วยกระผมป่วย เป็นไข้ ปวดศีรษะ และตัวร้อน ไม่สามารถมาเรียนได้ จึงขอลาหยุดเรียน สอง วัน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อกระผมหายป่วยแล้ว จะมาเรียนตามปกติ ด้วยความเคารพอย่างสูง เด็กชายพัด งามดียิ่ง ขอรับรองว่าเป็นความจริง สมศรีงามดียิ่ง ผู้ปกครอง ได้อ่านจดหมายลาป่วยของพัดแล้ว เรามาดูรูปแบบการเขียนจดหมายลาครูกันนะครับ จากรูปแบบที่น้องๆได้เห็นอยู่นี้ จะเห็นว่าสามารถแบ่งเป็นส่วนต่างๆได้สี่ส่วนด้วยกันคือ หนึ่ง ที่อยู่สำหรับเขียนที่อยู่ของผู้เขียน สอง วันเดือนปีให้ลงวันเดือนปีที่เขียนจดหมาย สาม คำขึ้นต้น และ สี่ คำลงท้าย จะใช้ตามมาตรฐานของบุคคล ประจำชั้นนั้น เราจะขึ้นต้นด้วยคำว่า เรียนคุณครูประจำชั้นที่เคารพ และลงท้ายว่า ด้วยความเคารพอย่างสูง หรือโดยความเคารพอย่างสูง น้องๆต้องใช้คำแทนตัวเองว่า กระผม ดิฉัน และใช้คำแทนคุณครูว่า คุณครู เมื่อรู้จักรูปแบบและส่วนต่างๆของจดหมายแล้ว ก็มาดูการจ่าหน้าซองจดหมายกันบ้างนะครับ ดังตัวอย่างการจ่าหน้าซองถึงคุณครูประจำชั้นจดหมายมีอยู่ด้วยกันสามแบบ คือ จดหมายส่วนตัว จดหมายลาป่วย และจดหมายลากิจ จดหมายส่วนตัว เช่น จดหมายที่เราเขียนถึงเพื่อนนั้น จะไม่เคร่งครัดในการใช้ภาษา แต่ควรจะใช้ภาษาที่สุภาพและน่าอ่าน จดหมายแบบต่อมาคือจดหมายลาป่วย ควรเขียนด้วยตนเอง และมีคำรับรองจากผู้ปกครองท้ายจดหมาย แล้วนำส่งคุณครูประจำชั้นในวันที่ไปโรงเรียน หลังจากหายป่วย และจดหมายประเภทสุดท้ายคือ จดหมายลากิจ จดหมายประเภทนี้นักเรียนควรเขียนด้วยตนเองเช่นกัน พร้อมทั้งมีคำรับรองของผู้ปกครองอยู่ท้ายจดหมาย แล้วนำส่งคุณครูประจำชั้นก่อนการหยุดเรียน ว่าหลักในการเขียนจดหมายโดยส่วนใหญ่มีอะไรบ้าง เริ่มจากการเลือกกระดาษและซอง กระดาษที่ใช้ในการเขียนจดหมายรวมทั้งซองต้องสะอาด การเขียนควรเขียนให้ถูกรูปแบบของการเขียนจดหมายแต่ละประเภท น้องๆลองทายสิครับ ว่าถ้าเราเขียนจดหมายถึงผู้ใหญ่จะใช้คำขึ้นต้นและคำลงท้ายอย่างไรดี มาดูกันนะครับ ว่าที่คิดไว้จะถูกหรือเปล่า การเขียนจดหมายถึงผู้ใหญ่นั้น เราจะขึ้นต้นด้วยกราบเท้าที่เคารพรักอย่างสูง และลงท้ายว่าด้วยความเคารพรักอย่างสูง จะขึ้นต้นด้วยคำว่า เรียนคุณครูประจำชั้น ที่เคารพ และลงท้ายว่าด้วยความเคารพอย่างสูง หรือโดยความเคารพอย่างสูง ชื่อเพื่อนและต่อด้วยคำว่าเพื่อนรัก ส่วนคำลงท้ายจะใช้รักและคิดถึงครับ เมื่อรู้ถึงคำขึ้นต้นและคำลงท้ายไปแล้ว เรามาดูกันต่อนะครับ ว่าใช้คำแทนตัวเราและผู้ที่เราเขียนถึงอย่างไร ถ้าน้องๆต้องการเขียนจดหมายถึงผู้ใหญ่ ต้องแทนตัวเองว่า ลูก ผม หนู หลาน หรือชื่อของน้องๆ แล้วใช้คำว่า คุณพ่อ คุณแม่ คุณตา ท่าน แทนผู้ที่น้องๆเขียนถึงครับ จากหน้าซองให้ชัดเจน จากนั้นติดดวงตราไปรษณียากรให้ตรงกับราคาที่กำหนด